สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิเลเนียม36ตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภู มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เดี๋ยว นะครับ ก็ยังอยู่กับจักรพรรดิหลิงนะครับเพื่อนๆนะครับดูของแป๊บหนึ่ง นะครับเพิ่งตีบอสตาย นะครับเพิ่งตีบอสตาย ว่าจะดูของ drop <laughs> เดี๋ยวขอตรวจแป๊บหนึ่งนะครับว่า drop อะไรมั่ง เงียบเงียบเงียบ ผมว่าผมจะซื้อหมาป่าน้ำแข็ง พอดีตัวนี้มีพอดีเลย นะครับพอดีเห็นอยู่ที่ตลาด เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปยิงดูนะครับถ้าไม่แรงจะได้ไม่ต้องซื้อ พอดีเห็นที่ตลาดมีตัวหนึ่งก็เลยว่าจะซื้อนะครับนึกว่าตัวเองไม่มีพอดีซื้อไว้ตัวหนึ่งอยู่ เนี่ยผมเห็นตัวเนี้ยนะครับเนี่ย บวก15ราคามันไม่แรงเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 180M แล้วก็ค่อนข้างที่จะถึงจะรูน้อยนะครับอย่างรูเนี่ย เพื่อนๆเห็นรู1ทับ 1ทับ1หรือว่า0ทับ1นะครับรูเนี่ยเราเนี่ยสามารถที่จะไปเพิ่มได้นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่มไม่ได้ นะครับคือมันก็จะมีเขาเรียกว่า สุ่มเพิ่มรู ตัวไหนนะผมก็ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งก่อนไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ที่ โอ้ โอ้ยตาย เน็ตหลุดหรือเปล่า พระเจ้า จะทำคลิป หรือว่าตัวนั้นหลุด เอาหลุดจริงด้วยกำลังล่าบอสอยู่ เอาไว้ก่อน นะครับทำคลิปต่อดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนเสียเวลานะครับ ก็คือ สิ่งที่ดูอยู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีของเพิ่มรูอยู่นะครับ แต่ไม่น่าใช่นี้ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมก็ไม่ได้ใช้แต่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับน่าจะเป็นของที่นี่นะครับของเงินมังกร อันนี้คือเจาะรูนะครับสมมุติว่ามันจะสุ่มรูให้ถ้าเมื่อกี้มัน1ทับ1หรือว่า2ทับ2แล้วถ้าเพื่อนจะไปสุ่ม คือว่าลุ้นเป็น3/3หรือว่า2/2เนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ไปกดใส่ม้าของเพื่อนๆนะครับมันก็จะได้รูใหม่มานะครับแต่ต้องเป็นรู1/1 2/2นะครับ3/3หรืออะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็น3/3เราก็ใช้หินคืนพลังเอานะครับก็อย่าไปหาทำ <laughs> นะครับอย่าไปหาทำใช้หินอันนี้เอานะครับ รีตีใหม่เอานะครับก็คือใช้ตัวนี้เอานะครับในการรีมาแต่ว่าเป็น1/1เราอยากได้2รูหรือว่า3รูเนี่ยนะครับเราก็สุ่มเอานะครับพอดีผมจะเอาตัวเนี้ยนะครับตั้งใจว่าจะซื้อเพื่อที่จะเพิ่ม skill ขุนพลทำร้ายนึกว่าตัวเองยังไม่มีนะครับพอดีมีแล้ว ก็เลยจะขอใช้ก่อนแล้วกัน น่าจะตายทั้งตี้แน่เลยผมว่ามาหลุดช่วง รอดนะครับ มันหลุดช่วงกำลังตีบอสพอดีเลย ทีแรกว่าจะลอง test ก่อนพอดีได้ test พอดีเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนั่นกัน ถ้าดีแล้วมาซื้อเอา <laughs> เพราะวันบวก15แล้วก็ไปก็ไม่ได้กังวลเรื่องรูเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมเห็นอยู่กับตัวนี้นี่เห็นอยู่กับตัวนี้นะครับใส่ได้1ครั้งพอดี นะครับเดี๋ยวแวบมาเอานะครับ ก็ยังไม่ซื้อนะครับเอาค้างไว้ก่อนบวก15ชอบอยู่ นะครับเจออยู่ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะครับกว่าเพื่อนเขาจะตีได้บวก15นะครับขอยิงดูก่อนนะครับถ้าอันนี้มัน ขุนทำร้ายมันอยู่ที่ ตอนนี้ไม้เนี่ยมันอยู่41ใช่ไหมอยู่41แล้วยิงเล่นๆนะ ปักมันอยู่ประมาณดอกละ 5,439 เราก็จะเดวตัวนี้นะครับมา ตัวนี้ โอ้ยอุปสรรคจะมาเยอะนะ อันนี้หมดพอดีเลย เดี๋ยวแป๊บนึง พอดีแป้งไอชาตัวนั้นหมดนะครับ หมาป่ามาแลกกัน แลกกับชา เดี๋ยวตัวนี้ไปตีต่อกัน ได้อยู่นะครับ3ถึงไม่ครบตีแต่ก็พอได้อยู่ นะครับถึงไม่ครบตีก็พอตีบอสได้อยู่นะครับ เราก็มาดูกันนะครับหลังจากเรา ได้หมาป่ามาแล้วนะครับ จะเทสกับนี้ก่อน ปัก แล้วเราก็มาใส่ดูนะครับใส่ดูปั๊บ ปกติถ้าปกติผมยิงนี่มันจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 เท่าไหร่เนี่ย 3,400 3,496 อันนี้ก็คือเพิ่ม หมาป่ามานะครับ skill คุณบนทำร้าย 5% นะครับยิงเพิ่มเป็น 496 ถ้า เราใส่ อันนี้ไม่มี skill คุณพลทำร้ายนะครับปื๊ด ยิง 400 3,405 นะครับเกินกันอยู่ประมาณ 90โหเกือบซื้อแล้วเนี่ยเกือบน้ำตาตกในแล้วเนี่ยโอ้โห แรงกว่ากันไม่เยอะเพิ่มมาเกือบ100นะครับ90กว่า ขึ้น skill คุณพลทำร้าย5ก็ขึ้นมา90อ่ะตีง่ายๆเนาะนะครับตีง่ายๆ ตีง่ายๆนะครับ ขึ้นมา90อันนี้ ทีละ 3,405 แล้วก็ใส่หมาป่าปั๊บ 3,496 นะครับก็ขึ้นอยู่เกินมาประมาณ 91 นะครับเวลาทำ damage บอส การจัดซื้อจัดจ้าง หมาป่าน้ำแข็งบวก15 1โรวิ่งขาวเป็นอันว่ายังไงครับเพื่อนๆ <laughs> สมควรซื้อไหมนะครับสมควรซื้อไหมเพิ่มมา90บวก15นะ 180M สมควรซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวกำลังตัดสินใจอยู่นะครับกำลังตัดสินใจอยู่ถ้าใส่ตัวเนี้ยนะครับมันกันล่างผมเนี่ยมันหายไป10กันล่างเนี่ยมันหายไป10 604นะครับถ้าใส่ตัวนี้ปุ๊บ มันจะขึ้นมา607 627เดี๋ยวมันตายก่อนปุ๊บเนี่ย ถ้าใส่หมาป่าน้ำแข็ง604ถ้าใส่ตัวนี้607แต่ว่าถ้าตัวนี้มันจะกลายเป็นบวก15นะครับบวก15ก็น่าจะอยู่ประมาณ โอ้หายไปเยอะอยู่นะครับเพราะว่า บวก15กันล่างก็น่าจะมากันล่างอยู่ ก็บวกเข้าไป20หายไป10หายไป10กว่า หายไป10กว่าแล้วกันล่างหายไป10กว่าแล้วค่ายิง damage เกินมาอยู่90นะครับจาก skill เดิม จากที่ skill คุณบนทำลายเดิมนะครับที่เรายิงเปลี่ยนม้าเนี่ยปุ๊บพลังโจมตีเราเพิ่มขึ้นอยู่90กว่า91 91เพื่อนๆคิดว่ายังไง กับราคา 180M แต่ นะครับในความคิดผมนะครับคือถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่มีนะครับไม่มีม้าใช้นะครับไม่มีม้าใช้ นะครับ มีตัวหนึ่งไม่ติดตามยัง ติดตามด้วยเนาะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีม้าใช้นะครับผมว่าน่าซื้ออยู่นะครับราคาไม่แรงแล้วค่า ต่างๆเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยน เนาะเปลี่ยนปึ๊บ ลองปล่อยบอร์ดดูรอดไม่รอดรอดน่าจะ รอดงูปลาปลา นะครับปึ๊บ วิ่งไป ค่าที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากเราเปลี่ยนม้าป่าปึ๊บปักเข้าไป เลือดก็ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่900 1,000 19,641ถ้าเปลี่ยน หมาป่าขาวผมเยอะกว่า 19,800 <laughs> แล้วค่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมา skill 1,800 1,800นะครับ skill ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย 8,294 8,800 ขึ้นมาอยู่600ประมาณ600 500 600นะครับ สรุปว่า ไม่ผ่านเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับกับ 180M นะครับแล้วเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาแค่90นะครับก็ไม่ผ่านดีนะผมมีตัว test ก่อนไม่งั้นผมดึงละกำลังจะดึงกันเลยตัดสินใจอยู่เลยนะครับแต่ตัดสินใจแล้วล่ะนะครับพอดีเดินเล่นตลาดเจอนะครับก็เลยว่าจะทำคลิป ว่าจะซื้อม้าตัวนี้แหละนะครับพอดี ลืมดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่ามีม้ากากๆอยู่นะครับมีนี่อยู่ก็เลยครับก็เลยเอามาใช้ดูนะครับถึงจะวิ่งแดงนะครับเอามาใช้ดูก็ ยิงไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ กับ 180M นี่ค่อนทุกวันนี้นี่เศรษฐกิจไม่ดีครับเงินทองหายาก <laughs> อันไหนประหยัดได้ก็ควรประหยัดนะครับอันไหนที่พอที่จะอดออมได้ก็อดออมนะครับไม่ใช่อะไรครับจะเก็บเงินไว้รอซื้อป้ายอสูรนะครับเผื่อป้ายไม่มาง่ายป้ายแบบ ก็จะทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเพื่อนที่เปิดมาแล้วเพราะว่า ลูกผมส่วนมากนี่เป็นลูกสี่ขาเยอะนะครับเพราะว่าทั้งช้างทั้งอะไรสารพัดเนี่ยถ้าอสูรมานี่ก็คงจะ น่าจะมาล็อตแรกก็คงจะเป็นต้องเปิดถุงเอานะครับเผื่อเพื่อนคนไหนที่เขาเปิดเยอะๆสุลต่านเขาเปิดเยอะๆมาเอาถุง นะครับเปิดถุงได้พวกสี่ขามาขายนะครับจะได้พอมีเงิน M ดึงได้สักตัวสัก 4-5 ตัวก็ยังดีนะครับเพื่อเป็นการชดเชยตี้ให้ตี้มันเกิดความสมดุล balance นะครับเพราะว่าลูกสี่ขาเนี่ยอย่างพวกลูกช้างเนี่ยเวลาเราเจอ บอสนะครับลูกน้องบอสเนี่ยมันจะตายง่ายนะครับเพราะว่าช้างเขาจะดีเขาจะมีท่าไม้ตาย damage กลุ่ม นะครับคือลูกบอส 4-5 ตัวหรือ10 ตัวถ้าช้างประมาณสักตี้หนึ่งเนี่ยทำ damage กลุ่มช่วยกันเนี่ยก็จะทำให้ ลูกน้องบอสเนี่ยตายง่ายและเมื่อลูกน้องไม่มีลูกน้องบอสตายง่ายก็จะทำให้เรานั้นล่าบอสได้ง่ายขึ้นนะครับล่าบอสได้ง่ายขึ้นก็คือไม่มีลูกคอยกวนนะครับไม่มีลูกคอยกวนเอ้าแค่บวก9ก็พอล่าได้อยู่นี่บวก9แดงๆนี่นะครับบวก9แดงๆก็พอล่าได้อยู่นี่ไม่มีรูไม่มีอะไรด้วย นะครับมายิงเพิ่มขึ้นมา90กว่าเอาโอเคเอาสัก90ก็เอานะครับมาดูกันนะครับว่าจะตกอะไรนะครับตัวนี้ใกล้ตายแล้วนะครับ กันล่างอยู่604นะครับตัวนี้กันล่างอยู่604นะครับ กับ damage ที่เพิ่มขึ้นมา90พร้อมที่จะชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้นะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่10นะครับใกล้ๆสงกรานต์แล้วก็คงไม่ได้ไปไหนก็คงจะอยู่เล่นเกมไปมีความสุขการเล่นเกมไปแต่น้ำคงจะไปเล่นเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะไปหา นะครับผ่อนคลาย ตามจุดต่างๆ <laughs> ไปเดินดูโลกเขาบ้างนะครับว่าเขาเล่นน้ำกันยังไง <laughs> ก็อาจจะห่างๆไปหน่อยนะครับช่วงสงกรานต์นะครับ ก็อาจจะแวบไปแวบมานั่นแหละครับเพราะว่าตอนเย็นก็อาจจะกลับมาเล่นตอนเช้าก็อาจจะช่วงสายๆก็อาจจะ สายๆลงมาเนาะสายๆลงมาก็อาจจะล่าบอสเหมือนเดิมนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆก็อาจจะไป เล่นกับเพื่อนกับฝูงไปนะครับเพราะประเพณีสงกรานต์เนี่ยมันเป็นประเพณีที่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับเป็นประเพณีที่ค่อนข้างที่จะสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวนะครับเล่นเกมได้ก็ต้อง อยู่กับเพื่อนได้นะครับ <laughs> เพราะว่าบางทีนี่ก็ชวนเพื่อนมาเล่นเกมได้ก็ยังดีนะครับอ่ะว่ากันไปเนาะนะครับก็ขอมีความสุขกันแล้วกันนะครับคนไหนที่ขับรถกลับบ้านนะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีกันแล้วกันนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับจะได้มีแรงขับรถไกลๆนะครับเพราะว่ารถน่าจะติดมากมายมหาศาลนะครับก็ได้อยู่นะครับได้ยอดเหล็ก กับเหล็กเทวะมานะครับสรุปนะครับเดียววันนี้นะครับ เดียวซื้อขาย นะครับหมาป่าน้ำแข็งนะครับหมาป่าน้ำแข็งหรือว่าบางคนจะเรียกหมาป่ากระเทยนะครับบวก15ที่ตลาดวันนี้นะครับไม่ผ่านนะครับเนื่องจากว่า damage ไม่ สร้างแรงจูงใจเพียงพอสำหรับผมนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ